นั่งคนละที่ค่ะนั่งคนละที่นะคะ
โอ้ยอ่านก็ได้
เอากระจกกระจก
เอาคุยกันคุยกัน
คุยกันคุยกัน โอ๊ยโอ๊ยไปแล้วเหรอคะ
ว้าย
ดูยายนะ พี่พลอยดูยายนะยายจะทำนะ
เอาคุยกันเอาคุยกัน
ดูยายนะยายทำอย่างนี้นะ เนี่ยน้องเพชรทำสิเอาขามาอย่างเงี้ยเอาขามาแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอ้ยพลอยขาแล้ว
เนี่ยเอาแต่งหน้าเหรอคะเอาแต่งหน้าให้ยาย
หอดรู้จักหอดจับชอบ
สวยยังคะ ดูค่ะดูค่ะเดี๋ยว
ผมหน่อยผมหน่อยผู้หนึ่งกับศีสาผม
ขอบคุณค่ะ
จับผมหน่อย
เห็นไหมขอบคุณค่ะเขาก็ขอบคุณค่ะกับเรา เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ อ่ะคนนี้นั่งขึ้นนะคะ
โอ้กูอยากเอากางเกงในมาจากหนูได้บาทนี่ก็สิขอบคุณอีกแล้ว
คนนี้ค่ะ
กระปูนี่
เอาแต่งไหม
โอ้โอ้แล้วสิเอาสิเฮ็ดคือเฮ็ด
อ๋อเอาแต่งหน้าแต่งหน้าเอาแต่งหน้าตั้ง
โอ้โอ้ยิ้มแห้งหลายเออ
โอ้ไอแตนนั่งตรงนี้ใช่ไหมแตนนั่งเร็ว เอาแต่งหน้าค่ะ
เมื่อหยิบอย่างมาให้เนาะเออหยิบเออหยิบมาเฮ้อหยิบที่ดินนะ ยายแตน
อ๋อให้ยายแต่งหน้าให้หนูใช่ไหมโอ้ยตกตก แต่งหน้านะคะ
ใครคะ บอกยายบีสิ
ทาปากค่ะทาปาก
ยายแตนยายแตน
แล้วหลับตาค่ะหลับตา
เสียง
หลับตาค่ะหลับตาหลับตาโอเค
แม่นางโทรมาเนี่ย
จ้ะ ดังมาจากใสของยายหนู เอาวางแล้ว
ดีให้
เสียงอันโน่นจากข้างบนนะคะมาจากไหนมันเสียงจากข้างบนค่ะ
เดี๋ยวมันบ่ออกมาตัวนี่เดี๋ยวมันพอเมียก่อนตัวนี่
ดังปุ๊บเลย
คนน่ะ ขัดเนาะ
ไหน
เสียงดังโอ้หนูกลัวเหรอคะ
หันมาหันมาพี่ปาถ่ายให้หน่อย
โอ้ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
นี่ยังอ่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวนะ
หนูไปแต่งหน้ากับพี่เขาไหม
หายแล้ว
แต่งหน้า
หายแล้วเอา
ใช่ใช่
เอา หายแล้ว ยายบี ยายนางโทรมานี่โทรกลับสิ ยายไฟมาจากไหนอีกนะยาย นี่เขาโทรมาจากยายหนูนี่แหม่เจ้ามาโทรกลับ โป้งแตกเลยดูไฟมาจากไหน
ผู้ใดมาสั่ง
มาเอาฉันนั้น
อ๋อจะตัดออกไปอยู่
ไปหาพี่ปายเร็วไป
น้องเพชรหรือน้องพลอยน่ะ
อันนี้ เพชร
เจ้าทุกเขา
อันนี้พลอยโดนกัดอ่ะ โอ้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 ดูโอ้พี่ปายได้มันด่าพานั้นนะ
ยัง
ดู ทำท่าขอบคุณเป็นใหม่พัชรีเสีย
ว้าย
ไม่เอา
เหรอ
ไหนหนูขึ้นไป
เอาปลาลูกป่าน้องสิหัวจากลงหันเด้
อาจารย์ยังดูเรียนอยู่
บ๊ายบาย
ว้ายว้าย
มา
ตกเตียงใครตกเตียงล่ะ
เดี๋ยวตกเตียง
ใครตกเตียง
ให้ไปให้ไปให้ไปกันหน่อยค่ะ
อ๋อพลอยตกเตียงร้องไห้อะ
ให้ไป ให้ไปเออชนมือชนมือ
เลย ให้เลย
ชนมือนะ
พลอยตกเตียงให้เลย
เอาไอ้พลอยเล่นน้ำไม่ป่าแล้วตะกี้มันไม่เพชรเล่น
เอาไปเล่นเอาไปเล่นเอาไป
ไหนให้ไฟอีกรอบหน่อย
ดูกล้องยายก่อน
เล่น
ค่ะให้ไปให้ไป
นะเพราะว่ากล้องยายไม่ชัดยายเช็ดก่อน
เอาไปเล่นอันนั้น
ให้ไป
ยายเช็ดกล้องก่อน
เอามาไหม
ยายเช็ดกล้องแป๊บนึง
ให้ไฟกันหน่อยค่ะให้ไฟเอ ให้ไฟ
เอาไม่มาหว่าเดียว
ตีนึงอีกตีนึง
ให้ไฟอีกทีนึงเร็ว
นั่นจะขาแมงวันขาแมงวัน
อันโทรศัพท์ข่อยหน้าจอว่าไปใส่ว่าไปมา 842เด้อ
ขาแมงวัน ไอ้หลาสิแม่
งวดนี่
ไอ้หลาแม่ใหญ่ขาแมงวัน
สี่สองคันแม่นั่นหวยล้าวไม่ได้เลยพอมันออกสี่สอง
นี่ นี่ตายแล้ว
เด้อ
ตายแล้ว
หวยล้าว บางวันศุกร์
บ่
บางวัน
นั่งแล้วเหรอคะ
ตายแล้วตายแล้ว
วันพุธออก 8 6842
น้องพลอย
บ่
แต่งหน้าแต่งหน้า
จ้า
แม่นยังบักมากยาย
ให้นั่งเลยให้นั่งยายให้นั่งให้ยายนั่งเหรอคะ
เตรียมตัว ไปทางป่ากัน
แต่งหน้าให้ยาย อ่ะ
เลยอะ
ว่าจะไปเบิ่งได้ ไม่เบิ่งไปตีงานกัน เบียดตากันแต่ไหม
ไม่เออ จะแต่งไหน
โอ้โอ้ โอ้แสบจัง
ก็ได้จะไป
เอาสิไม้เหรอ
ภาษามนุษย์ต่างดาว
อ่ะ
โอ้ไม่ตีนะ
ว้า
ก็บ่ได้
หันหน้ามา
อย่าตีอย่าตีแล้ว
โอ้ย
ภาษาแมว แมว ภาษาแมวเลย
ภาษาเนี้ย
ว้ายปาดไอ้สนุก
ขอโทษค่ะตัว
ไอ้หนูจะเอาไปตีใคร
ขอโทษค่ะ
ว้าย
บอยตีทวด ทวดจ๋าทวดไปแล้วทวดทวด
กลัวแล้วเพชรตีได้ไง
ไปแล้ว
ทวดไปแล้วทวด ทวด
คอยตีทวด
โอ้ยโอ้ย
ทวดกินอะไรถามดิลูก
ทวดทวด
ทวดกินอะไร
แต่งหน้าเลยตั้งหน้าติดเต้นเต้น
จ๋า เอาแต่งหน้า แก้มนะคะ
เฮ้ยกูจะตีกัดกูอย่างนี้ ยังตีบ่ได้
หลับตาหลับตาหลับตาค่ะหลับตา
กู
อาทาปากค่ะทาปาก
รู้ชื่อ
สวยค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วขอบคุณกันก่อนขอบคุณค่ะ เอาตีไม้นะคะอ่ะลงไปค่ะลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณพลอยขึ้นมานะคะคุณเพชรเสร็จแล้วค่ะคุณเพชรจ่ายตังค่ะ จ่ายตังค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใจสั่น
ขอบคุณค่ะทอนเงินทอนค่ะเงินทอน ขอบคุณค่ะไป คุณพลอยมา
โอ้จุกกันจุกกัน
เอาคุณเพชรไปหาพี่ปา
คุณพลอยมา
เอาคุณเพชรไปหาพี่ปาก่อน
คุณพลอยนั่ง คุณพลอยแต่งหน้านะคะ
ตาย
จับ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  ทาแก้มค่ะ โอ้ยขยะขาขยะขาเนาะ โอ้ยขยะขาใหญ่หน่อย ว้าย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 ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ย เอาทาคิ้วค่ะหลับตาค่ะหลับตาหลับตาค่ะเออหลับตานะคะหลับตาหลับตาอ่ะ
เนี่ยค่ะ
ทีนี้ทาปากนะคะทาปาก
เมียกับเมียเนี่ยกับพวกเรา
ปากค่ะ ทำด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะจ่ายตังค่ะอ่ะโอ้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 อย่ามาตีค่อยค่ะเอาขอบคุณกันก่อนขอบคุณค่ะเอาขอบคุณเป็นเสียงด้วย
ฟาดกันซะหมด
ค่ะ
เอาหักเลย
หักได้ยังไง
เออไม่ให้ตีไงหักเลย
ไอ้เจ็บกระเป๋าใส่กระเป๋าเลยค่ะตังใส่กระเป๋าค่ะ อันนี้ค่ะ
มันส่งเงินมาให้มึงอัน ให้ลูกเรียนบ่พอมัน
ไหนมีพ่อเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้ว
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ได้ศิลพันธ์ในป่าน
เออ
ศิลพันธ์ได้
นี่
ค่า
เอ๊ะ
ตอบแทนเสาร์อาทิตย์อีก
อืม
นี่เราไปโอนในลูกเราไว้เลย
อืม
บีบอบีบอบีบอ
ใช่แล้วเนาะ
อ่ะแต่งหน้านะคะ แต่งหน้านะ
แต่งหน้ายังเขาไม่ได้ง่ายไม่ไปหากินแต่กวางเรา
แต่งหน้าค่ะ
ที่ป่านนี้พอ
มันคือมันลูกของเขา
มันกินน้ำลูกแล้ว
ของอีบีมมัน
แต่งหน้าค่ะ
500ก็บ่ได้200ก็บ่ได้
โอ้ยอันนี้คอยไม่ได้ยงเลยพอเขารับผิดชอบ
อ่ะ
ไปว่ามันนั่น ขันโทรมาที่กับอีแตนกูบอกผิด
อันนี้ค่ะ อ่ะ เงยหน้าค่ะ
กูจะเว้าน้ำมันอีก
อันนั้นมัน
ให้จับตูดว่ะ
คนละเป็นเก้า
อยากกินหมูกระทะอยากกิน
เพลง
บัดนี้มาถามกันโทรมา
ให้จับตูดว่ะ
จะแหวหักทำไมยาย
บีมไปไหน บีมเป็นสาวจังสันสิกูจะตีแดกลง
โอ้ย
มึงจะไปโทร
เดี๋ยวยายไลฟ์ปิดไลฟ์สดอยู่ค่ะ
แม่มัน อีโทร มาแล้วแต่นี้
ไหน
เดี๋ยวนะคะ พี่น้องจ๋าเคดีก้อนเด้อจ้าพี่น้อง
อย่า
เดี๋ยวยายแตนสิไปหนึ่งเข่าก้อนจักบาทก้อนเฮ็ดเข่าให้เด็กน้อยกินก้อนหอดย้ำแล้ว6 โมง
ไอ้ไฟค่ะ
สวัสดีนะคะ